Yo what's up บอสวัสดีคนดูด้วยครับ กลับมาเล่น PUBG เราไม่เล่นแล้วไอ้ Warzone Mobile อะไรวะ โอ้ย แม่งแหลกก็แหลกไอ้บ้า ไม่มันด้วย เกมแม่งอะไรก็ไม่รู้ มันแหลกอะเล่นไม่ได้ เกมนี้แม่ง ยังลื่นกว่าเลย โคตรลื่นอะอุ๊ย เฮ้ย ไปทำให้ตกใจทำไมล่ะเฮ้ย แต่ว่า มีตีนลงว่ะ ไม่เป็นไรครับผมกดสุ่มมา แต่ตามเมื่อกี้ผมกดสุ่มไปแล้วผมไปคนเดียวด้วยไง แล้วโดนเพื่อนว่าเลยทีนี้เราก็พูดไมค์เปิดไมค์สวนเลยไง เดี๋ยวตาต่อไปเราไปเล่นคนเดียวเราไม่บอกที่จะกดสุ่มที่ครับ เป็นเพราะผมเองแหละ <laughs> แล้วเบอร์4ผมตาย มาฆ่าเบอร์4ผมได้ไงวันนี้ให้ ปะโท
Head toward this point.
เอาอย่างใด จะถอยหรือ ผมว่าได้นะเรามี3คนเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับถอยครับ <laughs> เกาะกับหมวกไม่มีใครจะไปสู้เลย ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวรอ Warzone Mobile เดี๋ยวเราจะไปกลับเล่น แต่ตอนนี้ขอ PUBG Mobile ดีกว่า PUBG Mobile มันของจริง มันมียิงกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้จะไปไหนละเดินอ้อม เดี๋ยวตามเบอร์1ไปครับผม ข้างหน้า2ตัวเลยเว้ย เอาเรื่องจัดเลย มาไหมน้องอุ้ย ยืนนิ่งครับรอดัก UMP ตลาดล่างผมมัน ของจริงอยู่ละ จะมาไหม สไปบัตฟักเกอร์ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เชียร์แล้ว สวย มาดิ มาดิมาดิว้าว ว้าวว้าว 4ตัวทำไมอ่ะ ก็4ตัวแค่นั้นแหละ ก็แบบ UMP ไงUMP M762 อะไรอย่างงี้ โคตรใช่ผมบอกไปเลย เดินมาเข้าทีละตัวอย่างงี้มันก็หวานหมูดครับ จะ King of Bootcamp แล้วครับเหลืออีก ต้องมีอีกดิมันไม่ได้ลงที่เดียวอ่ะ แต่ขอเก็บของไม่ได้แอคเลยว่ะ อะไรวะ ไม่ได้แอคเลย ขอเก็บของดีๆ ไม่ตึกวายหรือเปล่าวะ เชื่อตึกวายวะ น่าจะมีแหละ เพราะว่าผม ได้ยินเสียงล่มลงมาหันไปดูแล้วมัน ไม่ใช่ที่เดียวนะ เอ้ย เอ้ย มีใครสังเกตป่ะร่มมันไอ้นี่ใหม่อ่ะ เอ้ย มันเปลี่ยนก็เปลี่ยนตั้งแต่โดนๆแล้วแหละ เออ เสียงมันคล้ายๆ PUBG New State อะ เสียงร่มอะ เสียงกลางร่มอะ ผมว่าใช่เลย ได้ยินเสียงร่มโคตรดังอะ มันอยู่ไหนวะ ไม่กลัวนะเนี่ย เดินไป อุ้ยคูณ3 เดินไปแล้วแบบ เจออะไรอย่างงี้ อยู่ข้างล่างหรือข้างบนวะ อยู่ในห้องวะ เพื่อนมันอยู่ในห้องเพื่อน ผมว่ามันต้องปาไฟเข้าวะ ไม่ตายผมงงจัดนะ เฮ้ย เฮ้ย นานแล้วเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ตาย เอ้ยนะ มันอยู่ในห้องจริงด้วย เอ้า ไอ้ไฟ มันเข้าไปถึงเหรอ อะไรวะ อุ้ยอุ้ย ใส่เลยครับ ใส่เลย ใส่เลย มาดิ ใส่เลย อุ้ย ทำไมมันสั่นๆวะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ มือผมสั่นเองแหละ <laughs> King of Bootcamp แค่นั้น ก็ King of Bootcamp อะครับ ของจริง แต่ว่าเบอร์1ไปแล้ว เหลือเบอร์2ว่ะ เราจะไปเอาแชมป์กันนะครับ เบอร์2 ถึงผมจะไม่เปิดมา ในปลายด้านไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะตอนนี้ ผมไม่ได้เปิดไมค์ว่ะ ไม่เป็นไรเนาะ อย่าว่าผมเนาะ ผมไปเล่นมา ผมไม่เปิดไมค์เพื่อนว่าดิ กำเลยดิ <laughs> เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวเราไปเล่นคนเดียวดีกว่า แต่ตานี้ขอแชมป์ แชมป์ได้ไหม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่ามาในแปลนานเนี่ย ถ้ามีเสียงอะไรเข้าขอโทษด้วยนะฮะ เสียงลมอะไรอย่างงี้ <laughs> เครื่องผมจะระเบิดแล้วครับ ผมเล่นตอนนี้ จะระเบิดตุ้มแล้ว ชุดกีกี้แม่งเท่จริงนะ มันใกล้จะหมดแล้วมั้ง วันนี้วันที่27หรือเปล่า 27ละ แต่คลิปไม่รู้จะลงวันไหน <laughs> ก็จะตัดเสร็จ ก็ไม่ได้ตัดอะไรหรอก เสียเวลาตอนอัพไง อัพมันอัพลง อัพคลิปโคตรนานอะ รอนานมาก วงดีดขึ้นไปข้างบน เหลือ13 เอ้ย 30ตัว ไปนั่น น่าจะไม่มาทางนี้หรือเปล่า มันน่าจะขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราต้องรอดูครับ <laughs> ทำเหมือนเซียน เฮ้ยแต่ทำไมเพื่อนไม่ออกวะเขาน่าจะมาด้วยกันหรือเปล่า เรามาคนเดียว ไปนานประตูปิดหมดเลย เฮ้ยตอนนี้ ช่องผมก็จะขึ้น200 ซับแล้ววะเฮ้ยเอาวะ <laughs> 200แล้ว ขอให้มันขึ้นเถอะ200เอาจริง ไม่เจอเลยวะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง ว่าไป มองอื่นดีกว่า ไม่รู้ดูว่ามันจะดีดไปไหนดี เนี่ยมันดีดขึ้นบนอ่ะ นี่จบฮาตินหรือเปล่า เบอร์2บัตรน้อยหอยซัง เดี๋ยวเราไปดีกว่าครับ เดินดุ่มๆมาอย่างนี้เอ้า เจอ อุ้ยน็อกว่ะเฮ้ยไม่ใช่บอทว่ะ คนนั่นเนี่ย เดี๋ยวมาให้เพื่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ เฮ้ยมาไม่ติด
Marked a location.
เออ ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ เบอร์2จะมาไหมนี่ โอ้เพื่อนอยู่ไกลมาก ผมวิ่ง มาไกลเกิน ไหวผมไหวเอ้ยมีรถจอดตรงนี้ด้วย มาให้เพื่อนครับผม
Marked a vehicle.
ข้างหน้าวะ ผมจะยิงดักได้ปะวะ แป้งเกือบตาย แม่งมันยิงแต่หัวผมเลยวะหัวผมโผล่ไง <laughs> หัวเกือบหลุด ยังเหลืออีก เฮ้ยสวยเพื่อนเฮ้ยตรงเพื่อนก็มีนี่หว่า ตรงผมก็มีต่างคนต่างมีครับ ใครจะรอดใครจะล่วง ไปปั๊มยาอู้ อุ้ยเพื่อนผม เรียบร้อย อ๋อผมน่าจะกำระเบิดเนาะนึกว่าจะยิงไม่ตาย ใช้ระเบิดครับ มันซึม อีกลูก ลูกนี้ ไม่วิ่งหนีด้วยมันซึม สวย ไปดีครับ ปั๊มยาแล้วไปเลยครับขับรถเข้าวงดีกว่ามีรถให้ด้วย VIP จัดๆถ้ามีคนขับให้ก็ยังดีกว่านี้อีก ที่นั้นน่าจะไม่มาทางนี้หรอก เหลือ2ตัวเองอะจะไปตี้อะไร <laughs> เหลือ2ตัว จะได้แชมป์แล้วนี่นี่ มั่นใจไปอีก มีชุดกิกี้อยู่กิกี้มัน ช่วย stamina อะไรมันเพิ่ม skill play ชุดกิกี้ไง โอ้โอ้ แม่ง กูจะกลายเป็นงู กลายร่างเป็นงู เรียบร้อยครับผม ยิงตายเหลือตัวเดียว ดักยิงเลย รอแชมป์ แค่นั้นแหละแอคเลย แอคกินไก่แค่นั้น มันจะวิ่งมาไหม เราต้องรอครับ ผมว่าผม ยิงฟรีแน่นอนอะ มั่นใจเลยเพราะว่ายังไงก็ต้องวิ่งมาฝั่งนี้เพราะว่าวงอยู่ฝั่งนี้ รอกินไก่แบบนิ่มๆมาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปหาเล่น ปืนกินเกียนดีกว่าคลิปหน้าเลยคลิปวิดีโอกินไก่ก่อน กินไก่ ก็กินไก่ครับ โอเคครับพอแล้ว ได้แชมป์แล้วครับ
We are number one.
ได้แชมป์แล้วเว้ย เจอกันครับผมคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ เจอกันครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับไม่ถึง200 ซับแล้วครับจะใกล้ถึงแล้วตอนเนี้ย เจอกันครับผม